สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Kanchanapa ม่วงจันทึก นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะสังคมศาสตร์ สาขาสังคมวิทยาเพื่อการพัฒนา เอกการพัฒนาชุมชนเมืองค่ะ ในวันนี้ดิฉันจะขอกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ กฎหมายเข้มแข็ง พัฒนาชาติยั่งยืนค่ะ ในปัจจุบันทุกๆคนจะเห็นได้ว่ามีข่าวการทำผิดกฎหมายต่างๆ มากมาย อาทิเช่น เมาแล้วขับ ขับรถบนทางเท้า หรือธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดล้วนเกิดมาจากผู้คนที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ดังตัวอย่างเคสที่มีเด็กนักเรียนนั่งซ้อนสามไม่ใส่หมวกกันน็อก และรถตำรวจดันอยู่ข้างๆ แต่ตำรวจดันไม่จับ ทุกๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ แต่สิ่งนั้นแหละค่ะทำให้ผู้คนเคยชิน ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและบทลงโทษค่ะ ทว่ายังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย และทำให้กฎหมายไม่เข้มแข็ง นั่นคือผู้บังคับใช้กฎหมายค่ะ ในประเทศไทยมักจะมีกลุ่มบุคคลที่มีอภิสิทธิ์อยู่เหนือกว่าคนอื่นๆ เมื่อมีกลุ่มบุคคลที่อยู่เหนือกฎหมาย ดังนั้นความไม่ยุติธรรมจึงต้องตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นทั้งหมดจึงขึ้นอยู่กับผู้บังคับใช้กฎหมาย ว่าคุณจะมีความยุติธรรมต่อประชาชนทั่วไปหรือไม่ หากผู้บังคับใช้กฎหมายโลเลและไม่ยุติธรรม จะทำให้สังคมเกิดความวุ่นวายและถดถอยลงค่ะ ดังนั้นการมีกฎหมายที่เป็นธรรม และการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้สังคมเจริญมากยิ่งขึ้น และสงบสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ